สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่ากันเนอร์ 2024 ยอดคุณพ่อมือปืน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแก๊งค้ายาเดนตาย ดันมาลักพาตัวลูกชายอดีตหน่วยกรีนเบเล่ที่เขานั้นเพิ่งจะได้เหรียญกล้าหาญมาจากความโคตรโหดของตัวเอง ซึ่งในเมื่อพวกมันกล้ามาแตะต้องคนที่เขารักลีกันเนอร์พระเอกของเราเขาก็เลยนำความตายไปเสิร์ฟให้กับพวกมันถึงที่ โดยที่เรื่องราวการออกล่าของลีรวมถึงการต่อสู้สุดโหดของเขา มันจะโคตรโหดโคตรอันตรายมากขนาดไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ดอฟซึ่งดอฟเขาก็มาเยี่ยมพ่อตัวเองที่เรือนจำเนื่องจากตอนนี้พ่อของเขาก็อยากรู้ว่าธุรกิจที่ฝากฝังให้ดอฟดูแลตอนนี้เป็นยังไงบ้าง รวมถึงเรื่องคดีของเขาดอฟจัดการไปถึงไหนแล้วสำหรับเรื่องงานดอฟเขาก็จัดการได้อย่างไม่มีปัญหา อีกไม่กี่วันข้างหน้า มันก็จะถึงเวลาที่เขานัดส่งของล็อตใหญ่แล้วดอฟก็เลยบอกไปว่าพ่อไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้หรอก แต่ทว่าเรื่องคดีของเขา ตอนนี้ทนายที่จ้างมาก็ยังจัดการไม่ลงตัว มันเลยทำให้ดอฟเขามีสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีมากนัก ที่ต้องมาบอกกับพ่อให้ทนอยู่ในนั้นไปก่อน แต่ยังไงดอฟก็รับปากเอาไว้ ว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องทั้งหมดเองทำให้สุดท้ายหลังจากที่เขาคุยกับพ่อเสร็จแล้วดอฟกับพรรคพวกทั้งหมดก็มานั่งดื่มคลายเครียดที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งระหว่างที่ดอฟเขากำลังนั่งคุยกับหุ้นส่วนไปอย่างเฮฮาอยู่นั้น ข่าวในทีวีก็ได้รายงาน บอกว่าตอนนี้ผู้หมวดลีกันเนอร์เขาได้เดินทางกลับมาถึงประเทศแล้ว หลังจากได้หายตัวไปนานกว่า1 ปี และจากเรื่องที่เขาเคยทำเอาไว้ในสนามรบ ในตอนที่กลับมาลีเขาก็เลยได้รับเหรียญกล้าหาญด้วยทว่าเจ้าตัวที่ทนฟังเรื่องตัวเองมาเบื่อแล้ว ลีพระเอกของเราก็เลยกดรีโมทปิดทีวีไป ขนาดภรรยาเขาที่เป็นเจ้าของบาร์ก็ยังแซวว่ายินดีที่ได้กลับบ้านนะลี แต่กลับอีกแค่วันเดียวที่เขามาดูร้านช่วยภรรยา วันนี้มันกลับมีวัยรุ่นห้าวเป้งจากไหนไม่รู้ หมอนี่ที่พกมีดมาจากบ้าน มันก็ได้เอามาปาเป้าโดยที่ไม่สนใจคนในร้านสักนิด และถึงแม้ภรรยาของลีที่เป็นเจ้าของร้านจะเข้าไปห้าม ไอหัวโจกจอมกลางก็ยังไม่หยุด จนสุดท้ายลีเขาก็เลยต้องเดินมาเคลียร์เองทว่าไอ้เจ้านักเลงมันก็ยังไม่ยอมไสหัวไปไหน แถมมันก็ยังถามไปด้วยว่าเดฟอยู่ไหนล่ะ ฉันจะอยู่ที่นี่กว่าเดฟมันจะมา เพราะว่าไอ้เจ้าเดฟก็ติดเงินฉันไว้ตั้งเยอะ ซึ่งหลังจากที่ลีเขาได้ยินแบบนั้น ลีก็ตอบไปว่าเดฟคงไม่มาแล้ว ส่วนเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มา ก็เป็นเพราะว่าเดฟน่ะตายไปแล้ว ลีเขาได้พูดความจริงเรื่องเดฟกับชายหนุ่มตรงหน้า แต่ดูเหมือนว่าหมอนี่ที่ไม่เชื่อ เขาก็เลยคิดไปว่าลีกวนประสาทตัวเอง ฝั่งพวกนักเลงก็เลยเลียงหน้าเข้ามาจะเล่นงานลีพระเอกของเรา โดยที่ไม่รู้สักนิดว่าชายที่พวกเขากำลังจะเข้าไปแหยมด้วย เป็นถึงอดีตหน่วยกรีนเบเล่ที่เพิ่งจะได้เหรียญกล้าหาญมาหมาดๆและด้วยฝีมือระดับนั้นกับอีแค่พวกนักเลงธรรมดาไม่กี่คนมันก็คงไม่ขนามือเขาอยู่แล้ว ลีเขาได้จัดการไล่นวดพวกมันแบบเรียงตัว ชนิดที่ว่าฝั่งนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้แม้แต่ปลายเล็บ เพียงแค่เวลาไม่กี่วิลีก็จัดการพวกมันจนเกลี้ยงทำเอาด็อบที่นั่งมองอยู่ก็ถึงตบมือหัวเราะด้วยความชอบใจ เนื่องจากเขาเองที่นั่งมองมาตลอดด็อบก็คิดไว้อยู่แล้วว่าลีเป็นคนที่เจ๋งแล้วก็เก่งมากแค่ไหน ส่วนฝั่งลีหลังจากที่เขาจัดการกับพวกตัวปัญหา ลีก็บอกกับภรรยาว่าเดี๋ยวเขากลับมากินข้าวด้วยตอนทุ่มหนึ่งนะ เพราะยังไงเขาเองก็อยากคุยกับลูกๆที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วทว่าในตอนที่ลีจะกลับมาหาภรรยาของเขา บ๊อบนายอำเภอประจำเมืองพร้อมกับลูกน้อง ทั้งสองคนก็เดินเข้ามาหาลีเพื่อจะมาคุยเรื่องที่ลีจัดการกับพวกแก๊งค้ายาไปเมื่อเย็นนี้ ซึ่งบ๊อบเองก็มั่นใจมากๆว่าพวกนั้นต้องกลับมาล้างแค้นลีแน่นอน เขาที่ไม่อยากให้คนในเมืองมีปัญหาก็เลยมาเตือนลีเอาไว้ แต่อีกใจหนึ่งบ๊อบเองก็รู้ดีอยู่เหมือนกัน ว่าสำหรับลีแล้ว เรื่องพวกนี้คงไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายหรอกบ๊อบที่มาเตือนตามหน้าที่เท่านั้น พอเสร็จธุระเขาก็เลยขอตัวกลับ และต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนที่ลีเขารับภรรยากลับมากินข้าวกับลูกๆแล้ว โดยลีที่ไม่ได้เจอทาวิสลูกชายคนโตและก็ลูกๆคนเล็กมานาน ระหว่างที่นั่งกินข้าวเขาก็เลยพยายามชวนลูกๆคุย แต่สำหรับทาวิสที่ดูจะไม่ค่อยลงรอยกับลีสักเท่าไหร่ ในตอนที่ลีบอกว่าจะพาพวกเขาทั้งสองคนไปตั้งแคมป์ทาวิสก็ถามว่าทำไมไม่ให้สิ่งที่พวกเราชอบกันล่ะ อย่างเงินสดหรือว่าเพย์5อะไรพวกนั้น เขากับลุคไม่ได้อยากจะไปตั้งแคมป์กับพ่อสักหน่อย แต่ก็ยังดีที่ลูกชายคนเล็กเอ่ยปากว่าเขาก็อยากตั้งแคมป์อยู่เหมือนกันนะ สุดท้ายพอเห็นว่าขัดคอพ่อไม่ได้แล้ว ทาวิสก็เลยลุกไปจากโต๊ะเพื่อจะขอไปบ้านเฮลี่แฟนสาวของตัวเอง และถึงแม้ลีจะงงอยู่เหมือนกันว่าลูกชายเขาทำแบบนี้ได้แล้วหรอทว่าก็ยังดีที่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลุคมันดูจะไม่ได้ห่างเหินเท่ากับทาวิสลูกชายคนโต แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นลีที่ไม่ได้เจอครอบครัวมานานก็ยังรู้สึกแปลกมากอยู่ดี ราวกับว่าตัวเขาเองเป็นคนแปลกหน้าสำหรับบ้านนี้เลยด้วยซ้ำแต่จะเอาเรื่องพวกนี้มาคิดให้มันปวดหัวก็คงจะไม่ใช่เรื่อง สุดท้ายในตอนเช้าลีก็เลยขับรถมาหาจอนเพื่อนเก่าของเขา เพื่อที่ว่าจะมาชวนจอนให้ไปตั้งแคมป์ด้วยกัน ซึ่งทางด้านจอนเองที่เหมือนจะได้ลีช่วยไว้เยอะไอเรื่องตั้งแคมป์เนี่ยเขาเองก็ได้เตรียมของรอเอาไว้แล้ว แต่ปรากฏว่าในตอนที่จอนกับลีกลับมารับลูกชายทั้งสองที่บ้าน แคลร์ภรรยาเขาก็บอกว่าเมื่อคืนทาวิสไม่ได้กลับมานอนบ้านทำให้พระเอกของเราที่คงจะฉุนอยู่ไม่น้อย เขาเองก็เลยบุกถ่อมาตามตัวลูกชายถึงที่บ้านของเฮลี่ ซึ่งในตอนแรกถึงแม้พ่อของเฮลี่จะไม่อยากให้ลีเข้าไปกวนทั้งสองคนนั้น แต่ทางด้านพระเอกของเราที่ไม่สนหาสนเหวอะไรอยู่แล้ว ลีก็ได้เข้าไปลากคอลูกชายออกมาด้วยตัวเขาเอง มีหนำซ้ำพอเขาได้เห็นว่าเมื่อคืนสองคนนี้คงเล่นยาไปเยอะ ระหว่างที่เดินออกมาลีก็เลยด่าพ่อแม่ของเฮลี่มาด้วย รวมถึงเขาก็ยังขู่จะแจ้งความโทษฐานที่ปล่อยให้ลูกตัวเองทำเรื่องไม่ดีแบบนี้ อีกอย่างพ่อแม่ดีๆที่ไหนจะให้ลูกสาวเอาผู้ชายมานอนค้างที่บ้าน ส่วนทางด้านทาวิสไอ้เจ้าตัวแสบก็ยังงงอยู่เลย อีกอย่างป่านนี้จอนกับลุคก็คงจะล่วงหน้ากันไปแล้ว ทีนี้ฝั่งเราจะตามไปเจอพวกนั้นยังไงล่ะ แต่ฝั่งลีกันเนอร์เขาก็เตรียมแผนรอเอาไว้แล้วเหมือนกัน ซึ่งกว่าที่ทาวิสจะรู้ตัวว่าเขากำลังซวย มันก็คงจะสายไป เพราะว่าตอนนี้เขาก็ถูกพ่อตัวเองลากขึ้นเครื่องมาแล้ว ซึ่งทางด้านลีที่เขาคงอยากจะกระชับความสัมพันธ์กับลูกตัวเอง รวมถึงการทำแบบนี้ก็คงใช้สั่งสอนทาวิสได้บ้าง ท้ายที่สุดเขาก็เลยขืนใจเอาทาวิสโดดลงมาพร้อมกับตัวเอง ซึ่งพอโดดลงมาถึงพื้นลุคที่ล่วงหน้ามาก่อนก็ถึงกับทึ่งมากๆ เพราะเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพ่อกับพี่ชายตัวเอง ทั้งสองคนนั้นจะโดดร่มลงมากลางป่าแบบนี้ และแล้วหลังจากที่ทั้ง 4 คนได้มารวมตัวกัน พวกเขาก็ได้ใช้เวลาทั้งวันเล่นสนุกกันอยู่ในป่า จนกระทั่งพอถึงช่วงค่ำทั้งหมดก็มานั่งล้อมวงคุยกันอยู่ตรงหน้าเต็นท์และด้วยความที่คงไม่มีอะไรให้ทำมากนัก ลุคก็เลยถามกับลีไปว่าเขาได้เหรียญกล้าหาญมายังไง ทาวิสก็เลยพูดแทรกขึ้นมาว่าทำไมฆ่าคนก็คงไม่ได้มาหรอก แต่ตัวจอนก็ได้อธิบายให้ฟัง ว่าบางทีเหรียญกล้าหาญไม่ต้องมาจากการฆ่าคนก็ได้ เพราะว่าเขาเองก็เคยได้มันมาจากการช่วยคนในสนามรบเหมือนกัน แต่ยังไงซะถึงแม้เรื่องราวจะเป็นแบบนั้น มันก็ยังไม่พอทำให้ทาวิสยอมเปิดใจกับพ่อตัวเองซ้ำร้ายหลังจากที่นั่งเถียงกันอยู่พักหนึ่งทาวิสที่คงอารมณ์ไม่ดีก็เลยหนีเข้าเต็นท์ไปก่อน ซึ่งฝั่งลุคเองก็เข้าเต็นท์เหมือนกัน พอเหลือกันสองคนจอนก็เลยพูดกับลีเพื่อนรักไป ว่าทำไมเขาไม่ยอมอธิบายเรื่องเมื่อ1 ปีก่อนให้กับทุกคนได้ฟัง เพื่อที่ว่าถ้าเกิดคนอื่นรู้แล้ว ทุกคนจะได้เข้าใจตัวของลีขึ้นมาบ้าง แต่ยังไงซะลีก็ดูเหมือนว่าจะไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องในตอนนั้น และถึงแม้จะเป็นเขาเองที่ทรมานอยู่คนเดียว พระเอกของเราก็คงทนได้ ท้ายที่สุดในเมื่อคำพูดของจอนมันคงเปลี่ยนใจอะไรเพื่อนตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว พอหมดเรื่องเขาก็เลยแยกย้ายเข้าเต็นท์เหมือนกัน หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เช้าอีกวันหนึ่งซึ่งวันนี้เองทั้ง 4 คนก็ได้เดินออกสำรวจในป่าด้วยกันทว่าในตอนที่เดินทางกันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว จู่ๆลีกับจอนก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่คุ้นเคยขึ้นมา ทั้งสองคนก็เลยบอกให้ทาวิสกับลุกรออยู่ตรงรถ เดี๋ยวพวกเขาจะไปเช็คดูเองว่าข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้น และแล้วหลังจากที่จอนกับลีเดินมาดู ปรากฏว่าเสียงที่เขาได้ยินตรงหน้าเมื่อกี้ มันก็เป็นเสียงของแมลงวันที่กำลังตอมซากกวาง พอได้เห็นลีก็เลยบอกกับลูกทั้งสองคนไป ว่าตรงหน้ามีแค่กวางตายแค่นั้นไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ยังไงซะฝั่งจอนก็รู้สึกเอะใจขึ้นมา เพราะว่าเขาก็ไม่เคยเห็นลำธารข้างหน้ามันแห้งเหือดขนาดนี้มาก่อน จอนกับลีก็เลยคาใจมากๆว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง เพื่อจะหาคำตอบทั้งสองคนก็เลยเดินเลาะตามลำธารเข้าไปเรื่อยๆ จนในท้ายที่สุด พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับต้นตอของเรื่องทั้งหมด ซึ่งเหตุผลที่น้ำในลำธารไม่เหลือสักนิด มันก็เป็นเพราะว่าแลบผลิตยาตรงหน้าพวกเขาคงจะสูบน้ำจากลำธารไปใช้จนเกลี้ยงซ้ำร้ายในตอนที่จอนกับลีเดินมาเจอ ดูเหมือนว่าฝั่งนั้นก็มองเห็นพวกเขาเหมือนกัน และที่สำคัญพวกมันก็ยังให้สาวๆในแก๊งขับมอเตอร์ไซค์ไปตามพรรคพวกที่เหลือมาสมทบด้วย นั่นก็เลยทำให้จอนกับลีที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีก็เลยจะถอยกลับไปที่รถ แต่แล้วจอนเขาก็ดวงซวยมากๆ เนื่องจากเขาเองก็บังเอิญเดินไปถูกกับระเบิดเข้า ในตอนที่ระเบิดมันเกิดทำงานขึ้นมา ทั้งตัวจอนกับลีก็ได้ถูกแรงระเบิดซัดจนปลิว ซึ่งพอได้สติถึงแม้ลีจะโชคดีไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ก็ไม่ใช่สำหรับจอนเพราะว่าเขาเองก็เจ็บหนักโคตรๆเลย เมื่อเป็นแบบนี้ลีก็เลยตะโกนบอกให้ทาวิสเอาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลกับอาวุธมาให้เขา รวมถึงหลังจากที่ทาวิสเอามาให้แล้ว ลีก็ได้บอกให้ทาวิสรีบพาน้องชายหนีไปซะ ถ้าเกิดมีสัญญาณโทรศัพท์เมื่อไหร่ ก็ให้ทาวิสรีบโทรบอกให้บ๊อบเอาฮอเข้ามาช่วยพวกเขา ตอนนี้ไม่ต้องสนอะไรแล้ว พอฝากน้องชายด้วยนะ ซึ่งทางด้านทาวิสถึงแม้เขาเองจะสับสนแล้วก็หวาดกลัวอยู่ไม่น้อย แต่ในเมื่อลีก็ได้ฝากฝังเขาไว้ขนาดนั้น ทาวิสเขาก็เลยรีบกลับมาพาลุกหนี ระหว่างนั้นลีเองก็พยายามยื้อชีวิตเพื่อรักเขาอย่างสุดชีวิต แต่สุดท้ายแล้วด้วยบาดแผลที่มันสาหัสมากๆ จอนที่ทนไม่ไหวก็เลยสิ้นใจตายลงไปต่อหน้าเขา บวกกับที่กำลังเสริมของพวกแก๊งค้ายาก็ตามมาสมทบแล้ว นั่นก็เลยทำให้พระเอกของเราไม่เหลือเวลาเสียใจ เพราะว่าเขาเองก็ต้องเตรียมรับมือกับเจ้าพวกนั้นเหมือนกัน ซึ่งฝั่งลีถึงแม้ในตอนนี้เขาจะมีแค่ปืนพกกระบอกเดียว แต่ในเมื่อมันมาอยู่ในมือเขา ถึงแม้ลีเขาจะเสียเปรียบเรื่องจำนวนแล้วก็อาวุธมากๆทว่าลีก็ได้ใช้ทักษะตัวเองอุดช่องว่างพวกนั้นด้วยการไล่ยิงเก็บ headshot พวกมันแบบเรียงตัว ซึ่งระหว่างที่ลีกำลังไล่ฆ่าพวกแก๊งค้ายาตรงหน้าเขา ทางด้านทาวิสกับลุคที่พากันหนีไปก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าสองพี่น้องก็ดันโชคร้าย ดันมาถูกพวกแก๊งค้ายามาดักจับตัวไปซะได้ หนักกว่านั้นพระเอกของเราก็ได้เสียท่าถูกจับตัวได้เหมือนกันทว่าไอ้พวกแก๊งค้ายาที่เห็นว่ามีคนเยอะกว่า มันก็เลยทำให้เจ้าพวกนี้ที่คงอยากเล่นสนุกกับลี พวกมันก็เลยให้สองสาวโชว์จัดการกับลีแบบ2รุม1โดยที่2คนนี้ก็ได้เอาเคียวมาลุมฟาดใส่ลีแบบโคตรจะทีมเวิร์กขนาดที่ว่าก็มีจังหวะที่ทำให้ลีเขาเสียท่าอยู่เหมือนกัน แต่ยังไงซะหลังจากที่พระเอกของเราตั้งหลักได้แล้ว ในตอนท้ายลีก็เลยเอาเคียวของพวกมันเองนั่นแหละใช้เป็นอาวุธจัดการเชือดพวกมันทิ้ง ซึ่งลีเขาก็สามารถจัดการกับศัตรูตรงหน้าไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แถมกว่าที่คนสุดท้ายจะรู้ตัวว่าต้องใช้ปืนจัดการกับลี ลีเขาก็ได้ปาเคียวไปปักกลางอกของมันก่อนซะแล้ว ท้ายที่สุดหลังจากที่ถูกเก็บคนไปเป็นโหล ฝั่งดอฟที่เป็นเจ้าของแลบทำยานี้เอง เขาที่เคยได้เห็นความสามารถของลีกันเนอร์ด้วยตาตัวเองมาก่อน ดอฟก็เลยใช้ทาวิสกับลุกที่จับมาได้เป็นตัวประกัน โดยที่เขาก็ได้ให้สองคนนั้นตะโกนเรียกพ่อตัวเองทำให้พระเอกของเราก็เพิ่งรู้ว่าสองคนนั้นถูกจับไปก่อนแล้วทว่าสำหรับลีเขาเองก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆ เนื่องจากเขาก็รู้ว่าดอฟคงไม่ปล่อยพวกเรา3คนไปหรอก ซึ่งก่อนจะไปจัดการกับเจ้าพวกนั้นลีก็พยายามเดินเช็คดูก่อนว่ามีศัตรูอยู่เยอะไหม ซึ่งเขาก็ถ่วงเวลาด้วยการคุยกับดอฟไปเรื่อย รวมถึงลีก็ได้ปาระเบิดควันมาตามทางตลอด แถมเขาก็ยังเอากิ่งไม้ปาไปอีกทางหนึ่งเพื่อให้ฝั่งดอฟคิดว่าตัวเขาอยู่ตรงนั้น และแล้วจากทุกอย่างที่ลีเขาทำเอาไว้ สุดท้ายดอฟที่คงอ่อนประสบการณ์ อีกอย่างเขาได้คิดไปว่าการใช้คนเยอะๆมันสามารถจัดการกับลีได้พอเห็นเงาแวบๆของลีในป่าดอฟก็เลยสั่งให้ลูกน้องวิ่งกรูไปจัดการกับพระเอกของเรา ซึ่งไอการตัดสินใจแบบนั้นมันก็เข้าแผนของลีเต็มๆ เนื่องจากลีที่รอโอกาสนี้อยู่ เขาก็ได้ใช้จังหวะที่ฝั่งนั้นไม่รู้ว่าเขาซ่อนอยู่ตรงไหน จัดการลอบยิงพวกมันแบบเรียงตัวอีกรอบนึง ซึ่งความโหดของลีแค่ปืนพกกระบอกเดียว เขาก็สามารถจัดการกับศัตรูตรงหน้าไปได้อีกเป็น10ทว่ายังไงซะ สุดท้ายแล้ว มันก็ได้มีฮอของ DEA หรือว่าปปสบินมาบนหัวของเขา ซึ่งปปสก็ได้บอกให้ลียอมแพ้ทิ้งปืนแล้วหมอบไปซะ พอลีรู้ว่าเป็นพวกตำรวจ เขาก็เลยยอมมอบตัวไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้ รวมถึงเขาเองก็พยายามบอกว่าพวกนั้นมันจับลูกชายเขาไป แต่ทว่าจากที่ลีเขาจัดการกับคนเป็น10ไปเมื่อกี้ มันก็โคตรจะซวย เพราะว่าคนพวกนั้นเป็นคนของฝั่งปปสทำให้ปปสที่เห็นว่าลีเขาอันตรายมากๆ ฝั่งนั้นก็เลยบุกมาล้อมจัดการกับลีแบบโคตรจะเยอะ ซึ่งในท้ายที่สุดลีก็ได้ถูกสั่นปืนฟาดจนสลบไป และกว่าที่เขาจะฟื้น ปรากฏว่าเขาก็ได้ถูกจับตัวมาขังคุกไว้ซะแล้ว มีหนำซ้ำเคลเลอร์หัวหน้าของปปสถึงแม้ลีจะอยากออกมาช่วยลูกชายมากแค่ไหนทว่าเคลเลอร์ก็จะไม่ยอมปล่อยเขาไปไหนทั้งนั้น เพราะว่าเหตุการณ์ในป่าเมื่อกี้ พระเอกของเราก็เพิ่งจะฆ่าคนของปปสไปเป็น10ขนาดที่ว่าบ๊อบเองก็ยังไม่สามารถช่วยลีได้ทำให้ลีที่โกรธจัดเขาก็เลยใช้จังหวะที่เคลเลอร์หันหลัง กระชากคอหมอนี่บีบคอไว้กับลูกกรงรวมถึงเขาก็ยังแย่งปืนมาจากเคลเลอร์ แล้วก็ได้เอาปืนจ่อหน้าไปที่มัน เพื่อหวังจะให้เคลเลอร์กับบ๊อบปล่อยเขาไป ทว่าท้ายที่สุดลีเองก็รู้ดีว่าทำแบบนี้ต่อไปก็คงจะไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก รวมถึงบ๊อบก็ได้ช่วยเกลี้ยกล่อมเขาอีกแรงหนึ่งในตอนท้ายลีเขาก็เลยยอมคืนปืนให้กับเคลเลอร์ไป ซึ่งต่อมาหลังจากที่แคลร์ภรรยาเขารู้เรื่อง แคลร์เธอก็ได้เข้ามาหาลีผู้เป็นสามีถึงที่นี่ โดยที่ตัวเธอเองก็ยังเสียใจกับการตายของจอห์นไม่หาย เนื่องจากจอห์นเขาก็เป็นพี่ชายของเธอเหมือนกันซ้ำร้ายลูกชายทั้งสองคนยังถูกจับตัวไปอีก แคลร์ที่ไม่เหลือทางเลือกอะไร เธอก็เลยขอร้องให้ลีพาลูกทั้งสองคนกลับมาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีอะไรเธอไม่สนทั้งนั้นทว่าระหว่างที่สองคนคู่รักกำลังยืนคุยกันผ่านลูกกรงอยู่นั้น จู่ๆโทรศัพท์ของแคลร์มันก็เกิดดังขึ้นมา แถมพอเธอรับสายปรากฏว่าปลายสายก็ยังขอคุยกับลีด้วย แคลร์ก็เลยยื่นโทรศัพท์นั้นมาให้ลี ซึ่งพอลีได้คุย คนที่โทรมาเขาก็คือด็อบ และที่ด็อบโทรมาก็เป็นเพราะว่าเขามีข้อเสนอจะทำกับลี ซึ่งก็คือเขาต้องการให้ลีเอายาทั้งหมดที่ปปสยึดไป เอามันมาส่งคืนให้กับเขา ถ้าทำสำเร็จเขาก็จะยอมคืนลูกให้กับลี ถือว่าเนี่ยเหมือนเป็นข้อตกลงที่เขาใจดีที่สุดแล้วนะ ทางด้านลีเองพอได้ยินแบบนั้น พระเอกของเราก็เลยขู่ไป ว่าถ้าเกิดด็อบกล้าแตะต้องแม้แต่ปลายเส้นผมของลูกเขา ลีจะตามไปฆ่าล้างโคตรด็อบแน่ๆ แต่ด็อบก็พูดปัดๆบอกว่าเขารู้แล้วไม่ต้องมาขู่เขาหรอก แกนั่นแหละ ถ้าเกิดใน 24 ชั่วโมงนี้ ยังไม่ยอมเอาของทั้งหมดมาคืนเขา ด็อบก็สาบานเอาไว้เลย ว่าเขาจะส่งหัวของเด็กทั้งสองคนไปให้แม่มันทำให้จากคำขู่ของด็อบเมื่อกี้ มันก็เลยกลับเป็นฝั่งพระเอกของเราที่เครียดหนักมากๆ ลีพยายามขอร้องกับเคลเลอร์ให้เขาเอายาไปแลกกับลูกๆเขาเถอะนะ แต่ปรากฏว่าฝั่งเคลเลอร์ก็ไม่ยอม หรือแม้กระทั่งบ๊อบเองเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลกลางก็มาดูแลคดีทั้งหมดไปแล้ว ลีก็เลยขอถามกับบ๊อบว่าถ้าเกิดเป็นเขาจะทำยังไง ถ้าเป็นลูกตัวเองบ๊อบจะไม่ทำทุกอย่างเพื่อไปช่วยหรอ ขอร้องละปล่อยเขาไปเถอะ สุดท้ายจากคำอ้อนวอนของลีบ๊อบก็เลยแกล้งบอกให้ผู้คุมข้างนอกไปดูเรื่องลายนิ้วมือ รวมถึงเขาเองก็ได้บอกเรื่องที่รู้ให้กับลีฟัง ซึ่งเขาก็รู้มาว่าไรเกอร์พ่อของด็อบหมอนั่นยังถูกจับขังอยู่ในเรือนจำและจะคอยสั่งงานผ่านด็อบลูกชายตัวเองตลอด ไอ้เจ้าด็อบก็จะใช้แก๊งมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง รวมถึงบิลลี่สกอตที่มีรถบรรทุกคอยส่งยาให้ ซึ่งบิลลี่ที่ว่ามันก็ชอบไปอยู่ที่บาร์เปลื้องผ้าในเมือง พอพูดจบบ๊อบก็ได้ไขประตูห้องขังปล่อยลีออกมา ส่วนเขาเองก็ได้สลับกับลีเข้าไปอยู่ในนั้น และสุดท้ายบ๊อบก็ได้บอกว่ามีรถกระบะจอดอยู่ข้างหลัง ไปซะไปจัดการกับพวกมันและช่วยเด็กๆกลับมาให้ได้ ซึ่งทางด้านลีหลังจากที่เขาได้บ๊อบช่วยเอาไว้ พระเอกของเราก็ไม่รอช้ารีบออกตามหาเจ้าบิลลี่ทันที พอเจอตัวแล้วลีก็ได้จัดการซัดหมอนี่พร้อมกับเค้นถามว่าไอ้พวกที่มาจ้างเขามันอยู่ที่ไหนทว่าในตอนแรกบิลลี่ก็ไม่ยอมปริปากอะไรทั้งนั้น เพราะเขาก็กลัวด็อบฆ่าปิดปากเหมือนกัน แต่ยังไงซะสำหรับชายตรงหน้าเขาลีก็ไม่ได้มาเล่นๆอยู่แล้วมิหนำซ้ำถึงแม้จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งถือปืนลูกซองมาจ่อเขาจากข้างหลังทว่าลีก็ยังใช้ไหวพริบของตัวเองทำเป็นมองสนใจอะไรบางอย่างข้างบน จนพอสองคนนั้นหันมองตามลีก็ได้ใช้โอกาสนี้แย่งลูกซองมาจากหญิงสาวตรงหน้า ซึ่งเขาก็ได้จัดการกับเธอไปแบบโคตรจะง่าย และพอถึงตอนนี้เขาก็ใช้โอกาสบิลลี่เป็นรอบสุดท้าย ถ้ายอมบอกเขานายอาจจะถูกด็อบฆ่าทิ้งก็ได้ แต่ถ้ายังไม่ยอมปริปากอะไร ฉันเองนี่แหละจะเป็นคนเป่าสมองฆ่านายตรงนี้พูดจบลีก็ยิงไปที่ขาของบิลลี่ ซึ่งก็ยังดีที่ข้างในมันมีแค่กระสุนเกลือ บิลลี่ก็เลยยังไม่ซวยขาด้วน สุดท้ายด้วยความที่กลัวมากๆ บิลลี่ก็เลยยอมบอกว่าเมื่อ2 เดือนก่อนด็อบมันมาจ้างให้เขาขนยาให้ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันมานี้ เขาเพิ่งจะมาเช่าโรงงานเก่าๆให้กับพวกมันมาเอง ถ้าให้เดาว่าอยู่ไหนก็คงจะอยู่ที่นั่นนั่นแหละ แต่ยังไงถ้าเกิดแกกล้าไป ไอ้พวกแก๊งนั้นคงจะฆ่าแกอย่างทรมานแน่ๆทว่าหลังจากได้ยินลีก็หัวเราะออกมา พร้อมกับบอกไปว่าถ้าเกิดอยากฆ่าเขา พวกนั้นมันคงจะต้องต่อคิวยาวหน่อยนะ ส่วนทางฝั่งดอปในเวลาเดียวกันนั้น ตัวเขาเองกับมือขวาก็สงสัยมากๆ ว่าฝั่งปปสรู้จุดของเขาได้ยังไง มันอาจจะมีหนอนในแก๊งของพวกเราหรือเปล่า ซึ่งดอปเองก็รู้สึกแบบนั้น แต่ก็ยังดีที่จุดผลิตยามันมีหลายจุดอยู่ อีกอย่างของที่นัดส่งในล็อตนี้ มันก็ยังพอมีสำรองอยู่บ้าง เรื่องที่พ่อของไอเด็กพวกนั้นจะเอาของมาให้เขาได้หรือเปล่า ดอปเขาก็เลยไม่ได้หวังอะไรมากเท่าไหร่ ยังไงตอนนี้พวกเราควรรีบหาทางจัดการกับหนอนมากกว่า โดยดอปก็ได้เรียกลูกน้องทุกคนมาเช็คโทรศัพท์แบบเรียงตัว ซึ่งหลังจากที่เช็คดูแล้วไอ้เจ้าพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยมากมาย อย่างมากก็มีแต่เรื่องคุยเล่น หรือหนักหน่อยก็เรื่องผู้หญิง ทว่าที่น่าสงสัยก็คือคนสุดท้ายที่เอามือถือมาให้เช็ค หมอนี่นะสั่งพิซซ่าแบบเดิม 3 รอบในวันเดียว ดอปที่มั่นใจว่ามันต้องเป็นสายแน่ๆ เขาก็เลยแกล้งบอกว่าเขาผิดเองที่สงสัยอะไรพวกนี้ แต่ดอปก็ใช้จังหวะที่หมอนี่คิดว่าตัวเองรอดแล้ว จัดการเป่ากระบาลมันทิ้งจากข้างหลัง โดยหลังจากที่ดอปสามารถจัดการเรื่องหนอนบอนไซได้เสร็จ ปรากฏว่าลีพระเอกของเราก็ได้ขับรถมาถึงที่นี่พอดี ซึ่งฝั่งลีในตอนที่เขามาถึง แทนที่พระเอกของเราจะลอบฆ่าพวกมันเหมือนกับในตอนต้นเรื่อง แต่ครั้งนี้ลีเขากลับใช้วิธีที่มันต่างออกไป โดยเขาก็ได้เดินเข้ามาหาเจ้าพวกนี้แบบง่ายๆ พระเอกของเราทำท่าทียอมแพ้วางปืนกับพื้นราวกับว่าเขาไม่ได้ตั้งใจมาสู้แม้แต่น้อยทว่าในจังหวะที่พวกมันจะเข้ามาจับเขา ลีก็กระทืบไปที่แผ่นไม้ที่เขาวางปืนเอาไว้ ทันใดนั้นแผ่นไม้มันก็งัดปืนขึ้นมาใส่มือเขาทำให้พอได้ปืนมาอยู่ในมือโดยที่ฝั่งนั้นไม่ทันตั้งตัว ลีก็เลยลงมือลั่นไกจัดการสังหารศัตรูตรงหน้า พระเอกของเราได้โชว์ความโหดไล่ฆ่าลูกน้องของด็อปมาเรื่อยๆ ซึ่งแม้พวกมันจะวิ่งตามมาจัดการกับเขา ลีกันเนอร์อดีตหน่วยกรีนเบเล่โคตรโหดคนนี้ ตัวเขาก็ได้ใช้ทุกอย่างรอบกายจัดการกับพวกมัน และถึงแม้ในตอนนี้เข้ามาช่วยลุก มันจะมีอีก2คนรอดักเล่นงานเขา ลีก็ยังใช้สันปืนฟาดพวกมัน จนทำให้ในที่สุดเขาก็สามารถเข้าถึงตัวทาวิสลูกชายคนโตได้แล้วทว่าทาวิสก็ได้บอกกับเขาว่ามันจับลุกไปไหนไม่รู้ บวกกับที่ตอนนั้นก็มีเสียงหวอของพวกปปสมาพอดี ลีก็เลยบอกให้ลูกชายยกมือเดินไปหาตำรวจพวกนั้นซะ ซึ่งเขาเองก็ตะโกนบอกไปด้วยว่าลูกชายเขาไม่ได้มีอาวุธ เพื่อที่ว่าฝั่งปปสจะได้ไม่ทำอะไรรุนแรง ส่วนทางฝั่งลีเองก่อนที่ปปสจะเข้ามาจับตัวเขา พระเอกของเราก็ได้กระโดดลงมาข้างล่าง โดยเขาก็กระโดดลงมาใส่ผ้าใบตรงหลังรถบรรทุกทำให้ฝั่งปปสที่ตามจับไม่ทันเขาก็เลยรอดมาได้ แล้วก็หลังจากที่ลีเขาหนีไม่ได้สำเร็จ พระเอกของเราก็ได้ส่งข้อความไปบอกทาวิสให้มาเจอกันที่บ้านลุงจร ส่วนตัวเขาก่อนจะไปหาทาวิสเขาก็ได้แวะมาเอาปืนที่ซ่อนเอาไว้ หลังจากนั้นในตอนที่เจอทาวิสลีก็ได้ฝากให้ลูกชายหาข้อมูลของนักโทษที่ชื่อว่าไรเกอร์ให้หน่อยได้ไหม ซึ่งทาวิสก็ทำได้น่าทึ่งมากๆ เพราะแค่ใช้เวลาไม่นาน เขาก็ได้มาทั้งประวัติข้อมูลของไรเกอร์ รวมถึงแผนผังเรือนจำที่ไรเกอร์ถูกจับกุมตัวไว้ด้วย สุดท้ายพอได้ข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว ลีก็เลยมีแผนจะโดดร่มลงไปหาไรเกอร์ถึงเรือนจำด้วยตัวเขาเองถ้าว่ายังไงซะก่อนจะถึงเวลาเริ่มลงมือ ทาวิสก็สงสัยว่าทำไมในตอนที่เดฟจะตาย พ่อถึงไม่ยอมกลับมาที่บ้านเลย รู้ไหม เดฟพี่ชายของเขาน่ะอยากเป็นเหมือนพ่อมากๆ ขนาดที่ว่าหมอนั่นยอมไปสมัครเป็นทหารเพื่อไปรบที่อัฟกานิสถานเลยนะ แต่ก็โชคร้ายดันโดนระเบิดตั้งแต่อาทิตย์แรกที่ไปถึง หมอก็เลยต้องจ่ายยาแก้ปวดให้เดฟใช้ และเดฟก็ใช้มันจนติด ซึ่งพอไม่ได้ยาแก้ปวดจากหมอ เดฟเขาก็เลยต้องไปหาแบบผิดกฎหมายมาใช้ จนสุดท้ายเขาก็ตายจากการใช้ยามากเกินไป นั่นแหละคือเรื่องของเดฟทำไมพ่อไม่ยอมกลับมาดูเขาเลยทว่าหลังจากที่ฟังจบพระเอกของเราก็ไม่ได้พูดอะไร และในท้ายที่สุดพอเครื่องบินมาถึงด้านบนของเรือนจำลีก็ได้กล่าวขอโทษลูกชายที่ต้องลากเขามาลำบากด้วยขนาดนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทาวิสจะไม่ได้อคติกับเขาแล้ว เพราะแทนที่จะจับมือทาวิสก็ถึงกับโผกอดเขา ถึงจะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ในใจลึกๆพระเอกของเราก็คงดีใจมากๆ แล้วก็พอถึงเวลาที่นักบินบอกลีเขาก็ได้กระโดดพุ่งลงมาจากเครื่อง จนกระทั่งพอถึงเวลาดึงร่มก่อนจะลงมาถึงเรือนจำฝั่งลีก็ได้ปาระเบิดควันลงมาข้างล่าง พวกผู้คุมที่คิดว่านักโทษก่อจลาจลก็เลยสั่งให้นักโทษนอนหมอบลงเพื่อทำการล็อกดาวน์ทันที นั่นก็เลยเปิดโอกาสให้ลีเขาใช้จังหวะชุลมุนลงมือจัดการกับผู้คุมคนหนึ่งและก็ได้เอาชุดมาใส่ สุดท้ายลีที่ปลอมตัวเป็นผู้คุมก็เลยสามารถเข้าถึงตัวไรเกอร์ได้อย่างง่ายๆ แถมพอถึงเวลาที่เจอกับไรเกอร์ พระเอกของเราก็ยังโกหก บอกว่าดอบส่งเขามาช่วยไรเกอร์แหกคุก ซึ่งทางด้านดอบเองที่เห็นว่าลีเปิดตัวแบบอลังการมากๆ แถมหมอนี่ก็ยังเป็นคนที่จะมาช่วยเขา ยังไงตอนนี้ไรเกอร์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว ในท้ายที่สุดไรเกอร์ก็เลยยอมตามพระเอกของเราออกมา ซึ่งหลังจากที่ลีสามารถพาไรเกอร์แหกคุกมาได้ พอเคลเลอร์รู้เรื่องนี้หมอนั่นก็เลยหัวเสียมากๆ เพราะว่าเขาเองก็ใช้เวลาตั้งนานกว่าจะตามจับไรเกอร์เข้าคุกได้สำเร็จ แถมตอนนี้แค่ลีคนเดียวก็ยังพังแผนเขาจนเละไปหมด ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นลีที่ได้เพื่อนอีกคนขับรถมาช่วย เพื่อนของเขาก็เป็นคนขับรถพาลีกับไรเกอร์มาส่งยังรถที่ลีเขาจอดเตรียมเอาไว้ แต่ปรากฏว่าระหว่างทางไรเกอร์ที่รู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างขึ้นมา ชายแก่ก็เลยแอบหยิบไขควงตรงประตูรถใส่มือมาด้วย แล้วก็หลังจากที่พาไรเกอร์มาถึงรถ พระเอกของเราก็ได้บอกให้ทาวิสกลับไปกับชอนเพื่อนของเขา ส่วนถ้าเกิดเขาส่งตำแหน่งไปให้ทาวิสเมื่อไหร่ ลีก็อยากให้ทาวิสส่งต่อตำแหน่งนี้ให้กับปปสทันที ส่วนตัวชอนที่อาสาจะช่วยเขาเหมือนกัน ลีก็ขอบใจมากๆ แต่เขาเองก็ไม่อยากลากชอนมาเสี่ยงด้วย อย่างน้อยแค่ขอให้ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจกับพวกที่ตามหาตัวเขาแค่นั้นก็ขอบคุณมากแล้ว สุดท้ายหลังจากที่ชอนกับทาวิสแยกตัวไป ลีก็จะพาไลเกอร์ไปหาดอฟซึ่งก่อนจะไปเขาก็ได้โทรตรงไปหาดอฟเพื่อให้ดอฟรู้ว่าตอนนี้ไรเกอร์พ่อของตัวเองมาอยู่กับลีแล้ว มีหนำซ้ำไรเกอร์ก็ยังว่าลูกชายตัวเองไม่ได้เรื่องไปอีก แกเนี่ยเอาฉันออกจากคุกไม่ได้ แต่ลีมันสามารถทำแบบนั้นได้อย่างง่ายดาย อีกอย่างไรเกอร์ที่ได้เห็นแววตาของลีแล้ว เขาก็รู้ว่าลีเป็นคนที่สู้เพื่อครอบครัว ซึ่งคนแบบนี้ก็ไม่เคยกลัวตาย ดอฟเองไม่ควรมายุ่งกับลีตั้งแต่แรก หนักไปกว่านั้น ตอนแรกที่ดอฟบังคับให้ลีเอายากลับมาคืนให้ แต่พอเป็นตอนนี้ลีที่มีไรเกอร์ก็ถือไพ่เหนือกว่าเขาทำให้สุดท้ายดอฟที่คงขาดไรเกอร์ไม่ได้ เขาก็เลยนัดให้ลีเอาพ่อมาแลกที่โรงงานเหล็กร้าง ให้ไปถามพ่อเขาดูว่ามันอยู่ไหนยังไงพ่อเขารู้ดีอยู่แล้ว ซึ่งในท้ายที่สุด ระหว่างที่ลีเขากำลังพาไรเกอร์ไปหาดอฟไรเกอร์ก็ถามว่าทำไมลีถึงทำแบบนี้ดอฟเอาอะไรของเขาไปหรือเปล่า ฝั่งลีก็เลยบอกว่ามันนั่นจับลูกเขาไป เขาก็เลยต้องไปเอาไรเกอร์พ่อของดอฟมาแลกเป็นไงแบบนี้มันสมน้ำสมเนื้อใช่ไหม แล้วก็ในที่สุดหลังจากที่ลีกับไรเกอร์ขับรถมาถึงจุดที่นัดกับดอบเอาไว้ มันก็เป็นจังหวะที่ดอบเขาซื้อขายยาล็อตนี้เสร็จพอดีพอมาถึงพระเอกของเราก็เลยโทรถามว่าตอนนี้ลูกเขาอยู่ไหน แต่ดอบก็บอกว่าเอาพ่อเขาออกมาก่อน ฝั่งลีเขาก็เลยพาไรเกอร์ลงมาจากรถทว่าสภาพของไรเกอร์ในตอนนี้เขาก็ได้มีปืนลูกซองพันเทปติดกับตัวเอาไว้ นั่นก็เลยทำให้ดอบที่กลัวว่าพ่อจะเป็นอะไร เขาก็เลยบอกให้ลูกน้องปล่อยลูกกลับไปหาพ่อมันซะแต่แล้วก่อนที่เรื่องราวมันจะจบลงแบบนั้น ไรเกอร์ก็ได้ใช้ไขควงที่เขาแอบซ่อนเอาไว้ปักเข้าไปที่ขาของลีอย่างจัง หลังจากนั้นไรเกอร์ก็พยายามวิ่งกลับมาหาลูกชายตัวเอง แต่ปรากฏว่าเขานั้นก็ดวงซวยมากๆ เพราะจู่ๆไรเกอร์เขาก็ดันสะดุดหิน จนได้ทำให้ปืนลูกซองที่พันติดกับตัวเขาเอาไว้ กระแทกกับพื้นกระสุนลั่นออกมาทำให้แทนที่จะได้รอดกลับมาหาลูกชาย ไรเกอร์ที่คงดวงถึงฆาตแล้ว เขาก็เลยต้องมานอนตายอยู่กลางทางแบบนั้น ฝั่งดอฟที่ได้เห็นพ่อตัวเองตายต่อหน้าต่อตา เขาก็เลยโกรธและแค้นจัด รีบตะโกนสั่งให้ลูกน้องทุกคนฆ่าลีทิ้งซะ รวมถึงหมอนี่ก็ยังคว้าตัวลุกกลับมาด้วย ส่วนทางฝั่งพระเอกของเรา ในตอนแรกก็ต้องวิ่งหลบกระสุนหนีตายไปก่อน จนกระทั่งพอมีจังหวะเอาไขควงออกจากขาได้แล้ว พระเอกของเราก็สวนกลับจัดการเล่นงานคนที่วิ่งตามเข้ามา และเขาเองก็ได้ยิงระเบิดฐานที่มั่นของดอฟจนเละ แต่ทว่าในตอนนั้นมือขวาของดอฟก็ได้บอกให้เขาหนีไปก่อน เพราะว่ายังไงดอฟก็ต้องเอายาทั้งหมดกลับไปด้วย ไม่ต้องห่วงสำหรับหมอนันเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง ซึ่งฝั่งดอฟที่ถึงแม้เขาจะแค้นจัด แต่ยังไงเรื่องธุรกิจของแก๊งก็ต้องมาก่อน สุดท้ายดอฟก็เลยรีบลากตัวลุกไปขึ้นฮอ ส่วนไอ้สองพี่น้องคนจีนที่เป็นมือขวาของเขา เจ้าสองคนนั้นก็ได้มาดักรอจัดการกับเพศของเรา ซึ่งพอเป็นการต่อสู้แบบ2รุม1โดยความที่เจ้าพวกนั้นก็มีฝีมืออยู่ไม่น้อย บวกกับที่พวกมันก็ได้ใช้อาวุธเข้ามาเล่นงานเขา ในตอนแรกมันก็เลยทำให้ลีหืดขึ้นคออยู่เหมือนกัน แต่ทว่าหลังจากที่สู้กันอย่างดุเดือดไปสักพักหนึ่งแล้ว ถึงแม้เจ้าพวกนั้นจะใช้ทุกอย่างที่มีเข้ามาจัดการเขา แต่แค่นี้ก็ยังไม่สามารถปราบลีเพศของเราลงได้มีหนำซ้ำหลังจากที่ลีเขาปรับตัวได้แล้ว ฝั่งลีเขาก็ได้จัดการปิดฉากเจ้าพวกนี้ทำให้ในตอนที่ดอฟเอาเครื่องขึ้นเพื่อหนีพวกปปสเนื่องจากก่อนหน้านี้ลีก็ได้ส่งตำแหน่งให้กับทาวิสเพื่อไปบอกปปสก่อนแล้ว ถึงแม้ดอฟจะสามารถเอาเครื่องขึ้นได้ทันเวลา แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่เขากำลังย่ามใจลีเขาก็ได้แอบตามขึ้นมาบนฮอเหมือนกัน ซึ่งในที่สุดพระเอกของเราก็สามารถชิงตัวลุกกลับมาได้ อีกทั้งพระเอกของเราก็ยังบอกกับดอฟไปอีก ว่าถ้าเกิดพูดไม่ดีกับลูกเขาอีกรอบหนึ่งเขาจะเป็นคนเป่าสมองดอฟทิ้งซะ ฝั่งดอฟพอได้รู้แล้วว่าลีมันกัดไม่ปล่อย เขาก็เลยหันหลังมากระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้งโดยที่ไม่สนคำเตือนห้ามยิงของลูกน้องสนิทนั่นก็เลยทำให้ลูกน้องของดอฟต้องเปิดโหมด autopilot มาช่วย แต่ทว่าถึงแม้จะมาช่วยกันลุมลี ขนาดลุม2คนก็ยังเอาพระเอกของเราไม่ลง ซึ่งการต่อสู้ระหว่างพวกเขาทั้ง3คนมันก็ชุลมุนมากๆ ซึ่งลีเขาก็พยายามสู้จัดการกับ2คนนี้อย่างสุดกำลัง และแล้วในท้ายที่สุดเขาก็ได้ใช้ขวานของลูกน้องดอฟจามเข้าไปที่คอของตัวมันเอง แต่ทว่าในตอนนั้นฮอก็เกิดเสียหายและกำลังจะตก ลีที่ห่วงลูกชายมากๆเขาก็เลยรีบวิ่งไปดู ส่วนทางด้านดอฟหมอนี่ที่แค้นจัดก็ยังเดินตามมายิงจัดการกับลีอีก ในตอนที่กำลังจะยิงลีก็เลยต้องเข้าไปยื้อปืนเอาไว้ทว่าด้วยความที่เขาก็สู้มาตลอด รวมถึงร่างกายเขาในตอนนี้มันก็อ่วมมากๆ สุดท้ายลีก็เลยพลาดท่าถูกดอฟซัดมา2หมัดขนาดที่ว่ามันก็ทำให้เขาล้มลง จนต้องยอมรับชะตากรรมที่ดอฟกำลังจะลงมือฆ่าเขาแล้ว ก่อนจะลั่นไกพระเอกของเราก็บอกกับลุกว่าอย่ามอง แต่แล้วดูเหมือนว่านี่มันก็จะไม่ถึงวันตายของเขา เพราะว่าพอด็อบกดลั่นไกปืน ปรากฏว่ากระสุนมันก็หมดไปแล้วด็อบที่ยังคงฆ่าลีไม่ได้ เขาก็เลยฟาดใส่ลีไปทีนึง หลังจากนั้นเขาก็เปิดประตูที่ท้ายเครื่อง เพื่อหวังจะจับลีโยนลงไปตายข้างล่างซะเลยทว่าทางฝั่งลีเขาก็ได้ใช้แรงฮึกสุดท้ายจับเจ้าตัวด็อบทุ่มลงกับพื้นอย่างแรงมากๆ แถมในตอนท้ายเขาก็ยังถีบตัวด็อบให้หล่นลงไปจากเครื่อง แทนที่เขาจะต้องตาย มันก็เลยกลายเป็นด็อบที่หล่นลงไปแทนเขา แล้วก็สุดท้ายก่อนที่เครื่องมันจะตกลงพื้น พระเอกของเราก็พาลูกชายกระโดดร่มหนีตายลงมาได้อย่างฉิวเฉียด จนกระทั่งในท้ายที่สุดหลังจากที่สองพ่อลูกรอดตายกันมาได้ ตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปอีก1เดือน ซึ่งณตอนนี้บ๊อบก็ได้ขับรถพาลีมาส่งยังที่ไหนสักแห่ง รวมถึงเขาก็ได้บอกกับลีไปว่าเขาเนี่ยอยากช่วยลีมากๆ แต่พวกนั้นก็ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะยอมปล่อยตัวเขา ยังไงซะ ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรทำสนใจงานที่สำนักนายอำเภอไหมล่ะถ้าว่าตัวลุกเขาก็แค่จับมือขอบคุณบ๊อบมากๆแค่นั้น ส่วนเรื่องงานเขาคงไม่ไปทำอยู่แล้ว เนื่องจากเรื่องที่เขาได้ก่อเอาไว้ มันก็คงจะทำให้บ๊อบเขายุ่งโคตรๆสำหรับตัวเขาแค่นี้มันพอแล้วล่ะ แล้วก็สุดท้ายพอบ๊อบได้กลับไป พระเอกของเราที่ตอนนี้มายืนอยู่หน้าหลุมศพเดฟ ลูกชายเขาเองที่ไม่ได้กลับมาดูใจในตอนที่เดฟกำลังจะตาย ซึ่งเหตุผลที่เขาไม่ได้กลับมา นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาได้ถูกพวกตาลีบันจับไปทรมานมากกว่า1ปี โดยที่นั่นก็คงเป็น1ปีที่ทนทุกข์ทรมานมากๆ แต่ลีเขาก็เลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้ให้กับครอบครัวรู้ สุดท้ายเขาก็เลยได้พูดแต่ขอโทษต่อหน้าหลุมศพของเดฟ พร้อมกับที่เขาก็ทำท่าเคารพเดฟในแบบทหารอย่างสมเกียรติ หลังจากนั้นเขาก็ต้องกลั้นน้ำตาเดินกลับไปหาแคลร์และลุกที่รออยู่บนรถ ซึ่งสองคนนั้นก็คงเข้าใจดีว่าลีรู้สึกยังไง และแล้วในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่องกันเนอร์ยอดคุณพ่อมือปืน ในส่วนคะแนนตัวหนังได้คะแนนจาก IMDb ไป 3.2 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 65% นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ